บด่วนถ้าไม่อยากพลาดกับ Mazda สอง Sport ห้า ประตู อเนกประสงค์ใช้ง่ายขับคล่องได้กุญแจ keyless ขึ้นรถไม่ต้องกุญแจจากกระเป๋าจะสตาร์ทรถก็แค่กดปุ่ม แล้วภายในเขาก็ดีไซน์สวย sport luxury มากๆ คุมโทนสีดำเข้มๆ ตัดกับโครเมียมได้อย่างลงตัว หน้าจอเขาก็เป็นหน้าจอ touchscreen อย่างดีรองรับระบบบลูทูธสามารถต่อกับโทรศัพท์ฟังเพลงได้สบาย และใครถอยรถไม่เก่งก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะคันนี้เพราะเขามีกล้องหลังมาให้อย่างดีภาพชัดแจ๋วแอร์เขาก็ดีไซน์สวยแถมยังมีauto mode มาให้อีกด้วยนะ ตรงกลางก็มีCenter Commander ไว้ใช้ควบคุมเครื่องเสียงและหน้าจอ ดีไซน์สวยมากให้feeling เหมือนพวกรถยุโรปเลย แล้วคันนี้วิ่งไปเพียงแค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆ พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ได้จากบนพวงมาลัยเลย ไม่พอเขายังมี Cruise Control ช่วยล็อกความเร็วรถมาให้อีกด้วย สะดวกมากเวลาขับทางไกลถนนโล่งๆ แล้วอย่างที่บอกคันนี้เขาได้เป็นตัวสปอร์ต ห้า ประตู บอกเลยว่าใช้งานง่ายอเนกประสงค์มากๆ พอด้านหลังเขาสามารถใส่ของได้สบายๆเลย แต่ถ้าเท่านี้ยังไม่พอเราก็ยังสามารถพับเบาะแถว สอง ลงเพื่อเพิ่มพื้นที่ใส่ของได้แบบนี้เลย ใครของเยอะบอกเลยว่าไม่ต้องห่วง ดีขนาดนี้แต่รู้ไหมว่าราคาเขาน่ารักมากๆเลยนะ อย่างคันนี้ค่าตัวเพียง สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ฟรีดาวน์ได้เลยตกผ่อนเดือนละ หกพัน บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้ว ที่สำคัญมั่นใจได้รถสวยคุณภาพ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน รับประกันระบุในสัญญาซื้อขาย เรียกได้ว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ใครเล็งอยู่ห้ามพลาดรีบทักมาด่วนเลย